มีคำกล่าวที่ว่าฮีโร่ทุกคนไม่ได้สวมผ้าคลุม บางตัวมีสี่ขาและมีจมูกที่ทรงพลังมาก คือคำอธิบายถึงสุนัข2ตัวนะคะ คือเจ้าบัสเตอร์และเบส ซึ่งไปฝึกอย่างหนักนะคะ โดยตำรวจนครบาลที่กรุงลอนดอน และขณะนี้กลับมาปฏิบัติภารกิจในไทย เพื่อติดตามการลักลอบค้าตัวนิ่มค่ะ หน้าตาของบัสเตอร์และเบสค่ะ สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ที่ผ่านการฝึกกับตำรวจนครบาลที่กรุงลอนดอนเป็นเวลา 8 สัปดาห์ ในการดมกลิ่นตัวนิ่ม ได้ถูกส่งมาปฏิบัติหน้าที่ในไทย เพื่อร่วมภารกิจค้นหาการลักลอบค้าตัวนิ่ม ผ่านสนามบินท่าเรือหรือการขนส่งทางรถในไทย ตัวนิ่มเป็นสัตว์หากินกลางคืนที่มีเกล็ดแข็งห่อหุ้มตัว แต่ด้วยความเชื่อที่ไม่ได้มีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์ต่อการบริโภคตัวนิ่มทำให้ความต้องการตัวนิ่มขยายตัวมากขึ้น ถึงแม้จะมีการห้ามขายเพราะถือเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ แต่ตลาดลักลอบขายตัวนิ่มกลับขยายตัวมากขึ้น และมีเส้นทางการลักลอบผ่านอาเซียนรวมทั้งไทย โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมสัตววิทยาแห่งลอนดอน ตำรวจนครบาลกรุงลอนดอน และ United for Wildlife เพื่อรับมือกับสถานการณ์ปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ผิดกฎหมาย แกรนท์มิลเลอร์ที่ปรึกษาด้านการลักลอบการค้าสัตว์ผิดกฎหมายของสวนสัตว์ลอนดอน ระบุว่าอังกฤษเองมีความเชี่ยวชาญอย่างมากในการฝึกสุนัข เพื่อปฏิบัติภารกิจการลักลอบค้าสัตว์ป่าตามแนวชายแดน และมองว่านี่จะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเจ้าหน้าที่ที่เผชิญปัญหารายวัน สุนัขที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่จะมีอายุงานราว 7-8 ปี หลังเกษียณอายุบัสเตอร์และเบสก็จะได้รับการดูแลต่อในไทย หลังภารกิจสิ้นสุดค่ะ